มือซุ่ค่าลิเทลค่ะปากไปสี่สิบไหนคะนาอพี่น้องค่ะฝึกอ่านคำต่อไปนี้ไหคะดอ่ะนอดันบอะนอบันขออะนอขันชออะนอฉันพออะนอผันฝออะนอฝันหออะนอหันคออะนอขั้นทออะนอท่านพออะนอพันมอะนอมัน บออาโวันนคะครับสังเกตว่าพี่นอ้องขาไปเลยริเพนเงามันมากหน่แค่ตัวกว่าริเพน 1, 2, หนึ่งสองสามมากเลยอยู่นี่ครับเนาะเต็กเขาก็ว่าเห็นลิกไทยเนีน่กยกว่าเห็นมันหนึ่งถึงป้อปากปลายในในเนี่ยนะครับเนาะอันค้าไรลูการเนี่ยเป็นสละอาเซเย็นเปลี่ยนมากมีตัวแพทย์ค่ะนะตัวสีเลี้ยงเนีเป็นตัวแพทย์ค่ะอเอาค่ะมาแทงค่ะสระอาค่ะนะปอบออาโนบานขออาโนขานฝอฝออาโนฝานสออาโนสาร พออานอานงออานองานทออานอทานนออานอนานพออานอพานยอานอญานรออานอลานวออานอวานในการนั้นได้เป็นสระอายาวกว่ายลวค่ะมาทางสระอีอออีนอินสออีนอศินชออีนอชินยยอีนอยินรออีนอรินวออีนอวิน สระอีคะ่ะขออีนอข Kel, น marriage, origin, ินสออีน pick, อส,อสอิน star. อ,อันนี้เป็นโซอซออีนอสินทออีนอทินพออีนอพินวออีนอวินเยาว่าค่ะเนาะสระอีสระอีก็ไม่มาสระอือสระอือค่ะเนาะสระอือนดังค่ะวออึนอบึนขออึนอขุนพออึนอผืนชออึนอชื่นมออึนอมึน ย่อนอยืนอันนี้ iscilla, มันตีแตกต่างกันกว่าเกี่ยวกับรองว่ามันเป็นอักษรสูงอักษรต่ำสังเสื้อเป็นอักษรสูงในออกเสเยงเป่าได้เข้าสังเสื้อเป็นอักษรต่ำในออกเสเยงยักข้นได้เฮาค่ะมาสระอือค่ะขออือนอขืนผออือนอผืนฝออือนอฝืนหออือนอหืนย่ออือนอยืนฟออือนอฟืนนี่เป็นสระอือค่ะมาแทงครับสระอูค่ะจออุนอจุนชออุนอฉุนงออูนอเงิน ตอูนอตุล s อรี่มันเป็นสระอูค่ะเนาะตอูนอตุนเพราะว่าเป็นสระอูในจันยาวอินสระอูในจันปอดอินค่ะเสียงครับพออูนอปุนพออูนอปุนนะ่ยค่ะมาแทนอันนี้เป็นสออาสะพออาโนพานสะพานสะพานเพราะเราละเล็กละไวกว่าสะพานสะพานเนี่ยเป็นโคค่ะโคไตค่ะเนาะคออาโนคันคออาขาคันขา คันขาบอกว่าขาคมครับทออำำําทํางออานองงานทํางานทํางานบอกว่าเหตุการณ์ครับเอาคขนี้ได้ก็เป็นอย่างตอนหนึ่งเป้าโทษทางตอนหมาสังเสวนาครลิปเห็นยนทางตอนมาเนี่ยก็อย่าไปลืมติดตามเฟซบุ๊กยูทูบไว้ชื่อห้องว่า one of smile เนี่ยครับเนาะอย่าไปลืมติดตามไว้ข้างหน้าเหมือนสุขะ